โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby. com อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2024 เหมือนเดิมนะครับ โอเคอย่างที่ทุกคนเห็นในต้นคลิปนะครับ
Okay.
วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะคนใหม่ของเรานะครับผมจากแมนซิตี้นะครับผมริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือโดกูนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมซื้อมาแล้วยังไม่ได้เอาลงทีมนะ เดี๋ยวผมมาเอาลงทีมก่อน เดี๋ยวผมจะให้เล่นหน้านะครับผมแทนทางด้าน กุนอาเกโรเลยนะครับผม มาดูว่าเกมนี้ โดกูของเรานะครับผมนักเตะใหม่นะครับ มีความเร็วนะครับผม speed อยู่ที่ 86 นะครับผมส่วน speed ต้นนะครับอยู่ที่ 89 เลยนะครับผมโอ้โหถือว่าความเร็วน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับผม มาดูว่าเกมนี้เขาจะโชว์ผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นในโหมดออนไลน์นะครับผม Dream League Live นะครับ มาก่อนที่จะไปสุ่มทีมนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราสุ่มทีมกันเลย มาดูว่า คู่แข่งของเราจะ หนักหรือเปล่า โอเค สูสีนะครับผมโดยรวมเขามาในระบบ
The two sets of fans are in voice for this Dream League live game.
3-4-3 หรือ เปล่านะครับผม
We've got an exciting match ahead.
3-4-3 ครับ ข้าง หน้ามี
They're playing 4-1-2-1-2.
โรนัลโดครับเมสซี่ แล้วก็มีเนย์มาร์ครับผมสู่เรา
This diamond-shaped midfield supports both defence and attack.
หน้าคู่ครับ 4-4-2 Diamond โดกูยืนคู่กับฮา แลนด์ครับเอาเลยครับ
Referee gets this match underway.
เริ่มเกมแล้วครับ เรามาในชุดสีขาวนะครับท่านผู้ชม แล้วเปิดมา จังหวะนี้
James with the ball.
เจปาดมาแล้ว โอ้โห
Neymar.
เอาเลยครับผมโดนนำก่อน เลยครับ
So the first goal today, great work from the player there,
จังหวะ แรก แม่ เรายังไม่ได้ สัมผัสบอลครับ
and I'll be hoping to get more.
ถูกยิง 1-0 ครับจากเนย์มาร์ฝั่งตรง ข้าม
He's knocked it long.
โหปิเก้เปิดยาวขึ้นหน้ามา
Good interception.
จังหวะนี้โอ้โหถือว่าเกมยากแล้วนะครับ เพราะว่า
Well timed then, great defending.
หน้าทั้ง 3 ตัวของเขานี่อันตราย ทั้งหมดเลยนะครับ
And he's won it back for his team.
มาบอลอยู่ที่อาริสัน เปิดมา
He steps up to steal the ball.
โอ้ เขาโถมหนักเลยนะครับเมสซี่ บอลเอา แล้วครับเคลียร์ได้เปิดมาก่อนแล้วครับ
Well cut out. He did well to win the ball back.
ยังไม่ได้ครองบอล เลยนะครับสำหรับ 15 นาทีแรก เปิดมาเอาแล้วครับบอล
The passing has been pretty poor today.
เก็บได้ มาที่ เดบอย โดกู ฮาแลนด์เอาเลยครับ มีพื้นที่ให้กับแกเรตเบลกระชากเข้าในเปิดเข้ามา
This is Bale. Surely now!
โดกูโห
He should be doing better there.
ยังครับยังไม่ได้
It'll be interesting to see how close that actually was.
ลูกนี้แก เรตเบลเลือกปาดเข้ามาครับ
It looked like it was going in.
ไปที่เสาสองแล้วโดกู เน้นๆเตะ
That first shot missed the goal.
ออกหลังไปเองครับ
They'll have to sharpen up.
ยังตื่นสนามอยู่
Oh, well intercepted.
เข้าทีมใหม่เอาฮาแลนด์มาอีกครั้งฮาแลนด์พีคโอ้โห
Oh, and dispossessed there.
ติดกองหลังครับ ส่งต่อให้โรนัลโด เอาละครับเบียดได้
Van Dijk with a tackle.
ฮาแลนด์ คิวเดบอย โดกูครับโดกูแทงมาจังหวะนี้เนย์มาร์ก็ไม่ถึงแล้ว
Oh, a chance now to turn defence into attack.
ครับ บอลยังขัดเกินครับ อ้าว โรนัลโดจังหวะนี้ชิปลูกนี้ก็
He loves to run with the ball. He's got the goal in his sights.
เรียบร้อยครับโอ้โห
Absolutely brilliant goal. Oh, he got right behind that.
2-0ครับ
Gave the goalkeeper no chance at all. This player really knows how to hit them from distance.
เอาละ ครับโดน นำไปก่อน 2 ลูกจะตีเสมอได้หรือ เปล่าครับเกมนี้
Class goal. This is Bale.
แกเรตเบล มาครับกระชากเข้ามา
What an opportunity!
ทีนี้เปิดเข้ามาโดกูอีกครั้งโดกูพักอกโอ้โหเสียบอล
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
โหมา รีวิวนักเตะหรือว่ามาซ้อมเกมรับครับเนี่ย
He got that pass all wrong.
เอาละครับ อาริสัน
That's not like him at all.
เปิดขึ้นหน้ามา แกเรเบลส่งต่อให้ฮาแลนด์ เอาแล้วฮาแลนด์มองตัวไกล
Haaland drives forward.
มีเนมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ถึง
Good defending.
ผู้รักษาประตูเปิดเกียวมา เก็บบอลได้ดีครับเมสซี่แล้วหมดเวลา
It's a 2-0 deficit at half-time, but that can all change in the second half.
ครึ่งแรกครับ โอ้เรา โดนนำไป 2 ลูกครับ มาดูครึ่งหลังเราจะแก้เกมได้หรือเปล่าครับโอ้โหดูกูเรา เอาละครับมาดูครึ่งหลังกันต่อเขามีการเปลี่ยนตัว3คนครับสเตอร์ ลิงโฟเดนแล้วก็อีกคนนึงนี่มองไม่ทัน
The second half gets underway with one team 2-0 up.
เปิดมาก่อนครับ เอาแล้วจังหวะนี้ฮาแลน
Passed inside. What a chance!
ด์จังหวะนี้ล็อกส่งมาโดกู ยิงลูก นี้เอาเลยครับผม
He gets the goal.
มาเลยครับนี่ครับนักเตะใหม่ของเรา โดกู
A great goal there.
โอ้โห
Here's how he found the net.
เงียบฮาแลนด์โอ้โห ส่งขึ้นหลังมาดับเทพครับส่งให้โดกูแล้วยิงไม่พลาด
Here's Koulibaly.
เอาแล้วครับไล่มาแล้ว1-2โฟเดนจังหวะนี้
Foden with a great run.
ล็อกกลับหลังมา เปิดข้ามฟากมาแม่นครับ
Sterling.
กับสเตอร์ลิง นี่กับฮาแลนด์ส่งให้สเตอร์ลิงปาดเข้าในมาโอ้โหเอาเลยครับไม่แม่น
Surely now.
เป็นบอลส่วนกลับของเรา แล้ว
Well read.
ส่งต่อให้ โอ้โห
Oh, the player felt that one.
ฟรี คิกครับแล้วเข้าแรง จังหวะนี้ เอาแล้วมีการเปลี่ยนตัวครับส่งกุนอาเกโรแทนฮาแลนด์ลงมาครับ จังหวะ นี้ไป
He's got the ball at his feet.
แล้วครับเนมาโอ้โหเน
That's a nasty tackle.
มาโดนซ้ำอีกทีเจ็บเลยครับ
Oh, nasty challenge there.
โอ้ต้อง เปลี่ยนแล้ว
Looks like he needs to go off.
ครับ เพิ่งโดนเสียไปเมื่อกี้ครับส่งสเตอร์ลิงลงมา เอาละชิเชนโกได้เป็นลูกทุ่มของเรา
Throw in here.
เอาละครับเหลือเวลาอยู่ครับ
Oh, there's activity on the bench.
กับอีกลูกหนึ่งเพื่อตีเสมอ
Likely to see some fresh legs introduced shortly.
เตอร์ลิง เล่น
And this really takes the pressure off the defence.
จังหวะนี้ อ้าว เขี่ยออกไปก่อนครับ ชิเช นโกเล่นซะมา
They're not going easy on the opposition today. They're hungry for more.
เจ้านี้ชิเชนโกเอาเลยครับกระชากได้เป
Zinchenko comes forward.
ิ ดเข้าในมาก็เข้ามือผู้รักษาประตูไป ยังครับยัง จะมาตอนไหนเอาแล้วเปิดขึ้นมา
Kante.
ที่กอเต้เอาแล้วครับดักได้ส่งต่อให้กุนอาเกโร
Aguero with the ball.
มองข้างในแล้ว
Is this a goal?
มีใครหรือเปล่ามีสเตอร์ลิงโอ้โห ยังครับยังติดผู้รักษาประตูครับ แล้วเปิดยาวขึ้นมาสวนกลับ จังหวะนี้ก็ไม่แม่นครับบอลออกข้างไป
It's a throw-in. Well, after that injury, they're making a change.
มีการเป็นตัวครับเราก็เปลี่ยน หมดซาร่าลงมา ซาร่าส่งต่อให้เควินเดอบอยเอาเลยครับเควินเดอบอยมองข้างในแล้ว
Now De Bruyne. Is this the moment?
ข้างในมีโอ้โหเอา
Oh, the referee's given a penalty.
เลยครับเป็นจุดโทษครับโอ้โห เอาแล้วครับโอกาสตีเสมอของเรา แล้วจะเปลี่ยนตัวครับเป็นโดกูครับโอ้ โห
A new penalty taker step forward.
มาครับ เพื่อตีเสมอ
He must be confident.
จังหวะนี้ขอยิงไปทางขวาแล้วกันครับ จังหวะนี้ ยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ
It's there! The equaliser! 2 goals today from this exciting player.
2-2 ครับจากผู้เล่นคนนี้ครับ โดกูครับ
Well, the keeper tried to put him off,
โอ้ยิง ได้ดีครับลูก นี้แล้วผู้รักษา
but there was no stopping him scoring.
ประตูไม่ เลือก พุ่งไปทิศทาง
Time for a fresh player to enter the fray.
ไหนนะครับผม โอ้โห2-2ครับจากนักเตะคน ใหม่ของเราครับ
Not long left.
โดกูครับยิงคนเดียว
Will anyone score?
เอาละครับแต่ ตอนนี้เราต้อง
It's level.
ยันให้เสมอ
They can still win this, but they need to be organised at the back.
ให้ได้กันครับ เกมนี้ ถ้าให้ดีต้องได้อีกลูกครับ เปิดมาเอาแล้วแค่ผมมีโอกาส
Salah.
จังหวะนี้ซาร่ามองข้างในเปิดมาสเตอร์ลิงโอ้โหไม่ถึง
Surely now! Lovely passing here.
พลาดโอกาสไปครับแต่ยังได้อยู่กูดเอากิโล
Oh, we've seen some big tackles today.
โอ้โหไม่ ได้ครับฮาแลนด์ ดักได้ จังหวะนี้ เอาโดกู
The fourth official has indicated 5 minutes of stoppage time.
โอ้โหโดนก วา ด
Team are looking so relaxed on the ball.
ยังได้อยู่ หรือเปล่าไม่ ได้ครับทดเวลา5นาที จังหวะนี้จะได้เพิ่มหรือเปล่าเอาแล้วจังหวะนี้
That's a rare poor pass from this skilled player.
ไม่ถึง แล้วหมด เวลาการแข่งขัน
The final whistle,
ไปครับโอ้โหเกมนี้เป็นคนนี้ครับ
no winners today, but it was an end-to-end 2-2 draw.
Man of the Match โดกูของเรา <laughs> ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ก็ต้องเดี๋ยวอัพเพิ่มนะครับ มาดูว่าเราจะ อัพเขาได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ